อ้าวหาไม่แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากได้บ้านสวนของแท้ๆเลยนี่อย่างสวยเลยนะครับบ้านพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนี่สวนเสร็จจัดเสร็จหมาดๆเลยนะครับนะติดถนน4เลนด้วยนุ่นๆมองเห็นรถวิ่งเต็มไปหมดเลยมีสายน้ำและดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอย่างละเอียดเลยนะครับนอกจากมีบ้านหลังนี้แล้วนะบ้านสวนนะนี่ผมให้ดู เพื่อนบ้านรอบด้านเลยนะครับเพื่อนบ้านเขาก็มีนี่ด้วยนะมีสระน้ำบ่อน้ำคล้ายๆเราเลยนะครับอย่างสวยเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันกับเจ้าของใจดีของเราว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันคุ้มค่าคุ้มแบบจุกๆเลยแค่ที่ดินเปล่าก็คุ้มแล้วอ่ะตามมาเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของใจดีของเรากันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ เตยจากโครงการอารยคีรีที่ดินสวยสุพรรณบุรีค่ะ
อ้าวคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงคุ้นชื่อกันเลยนะครับคุณเตย อันนี้มาใหม่ล่าสุดเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่บอย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยบ้านทรงอะไรฮะ
ค่ะ เป็นบ้านสวนทรงไทยสไตล์รีสอร์ทค่ะ
บ้านสวนทรงไทย
ใช่ค่ะ
สไตล์รีสอร์ทเป็นทรงไทยสมัยใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นทรงไทยประยุกต์ไม้สักทองทั้งหลังเลยค่ะ
จริงใช่ไหมครับว่าทั้งหลังนี่เป็นไม้สักทองหมดเลย
เป็นไม้สักทองทั้งหลังค่ะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงค่ะ
คุณเตยรู้ละ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงแล้วใต้ถุนเนี่ยทำอะไรได้เพียบเลย
ค่ะ ต่อเติมเป็นห้องชั้นล่างได้เพิ่มด้วยค่ะ
ว่าแต่คุณเตยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตรงนี้อยู่ที่ ตำบลหนองโอ่งค่ะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
หนองโอ่งอู่ทองสุพรรณนี่ท่านผู้ชมขออนุญาตนิดนึงนะผมให้มาดูมุมนี้มุมนี้ก็สวยเลยนะนี่มีสระน้ำอยู่ในที่เราด้วยนะครับสวยไหมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยรัวๆมาหน่อย700กว่าคนนะครับ คุณเตยรู้แล้วว่าอยู่อู่ทองสุพรรณบุรีรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยต่อ1ชั้นนะ
ค่ะ
70ตารางเมตรแล้วพื้นที่ดินนี่กี่ตารางวา
ตรงนี้หนึ่งไร่กับอีกสองงานค่ะ
1ไร่
ใช่ค่ะ
เรียกว่าไร่ครึ่งแล้วกัน
ไร่ครึ่งค่ะ
โฉนดคุดแดงด้วย
ครุฑแดงค่ะ
คุณเตยถามตรงๆเลยตอนนี้รู้แล้วอู่ทองสุพรรณบ้านไม้สักทองเพิ่งสร้างใหม่เสร็จหมาดๆสไตล์รีสอร์ทด้วยต้นไม้นี่คุณท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนจะถามราคานะ ไม้ล้อมนี่ให้รอบด้านเลย เพียบไปหมดเลย คุณเตยหลังเนี้ยพร้อมที่ดินทั้งหมดขายเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้นะคะเป็นบ้านเลขที่168นะคะพี่บอยหมู่4ก็ขายพร้อมบ้านพร้อมที่ดินเลยอยู่ที่3,990,000 บาทค่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวทีละเรื่องเรื่องแรกก่อนท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยบ้านเลขที่168เผื่อไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับ168 168นะแล้วคุณเตยบอกว่าขาย3จุดเท่าไหร่นะครับ
3,990,000ค่ะ
ครบได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
มีแอร์ให้แล้วด้วย
ค่ะ
ค่าโอนออกให้แล้วด้วย
ค่ะ
คุณเตยเดี๋ยวคนนี้คุณเตยเดินมาตรงนี้นิดนึงตรงสระน้ำตรงนี้นึงฮะตรงยืนข้างบนได้ก็ได้ฮะเดี๋ยวให้ดูท่านผู้ชมได้ดูสระน้ำด้วยนะครับดูสระน้ำตัดกับเรียกว่าบ้านสวยๆนี่สวยไหมท่านผู้ชมคุณเตยทำไมเขาเรียกว่าบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทล่ะครับ
ก็ที่ดินของเราตรงนี้นะคะพี่บอยโดยรอบมีวิวนาให้ชมทั้งปีเลยค่ะบรรยากาศดีเหมาะกับการพักผ่อน ค่ะพี่บอยแล้วก็เราจัดสวนสไตล์รีสอร์ทนะคะคือมีต้นไม้ใหญ่นะคะในแปลงนี้มีให้ทั้งหมดนะคะพี่บอย8ต้นค่ะ
ไม้ล้อมเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ8ต้นค่ะ
เฉพาะไม้ล้อมนี่ก็หลายแสนแล้ว
ไม้ล้อมก็ที่ลงให้เป็นไม้หน้าใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะพี่บอยหน้า15ขึ้นเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่รู้ๆนะครับเฉพาะบ้านหลังนี้แค่มูลค่าตัวบ้านเนี่ยก็ไม่รู้อยากเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ไม่รู้กี่ล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมสวยแม้จะสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยหมดเนี่ยบ้านพร้อมที่ดินเนี่ย 3,990,000 3.99 ล้านมีหลังเดียวท่านผู้ชมมีหลังเดียวเท่านั้นแหละมีแค่อันนี้แค่เดียวแล้วก็มีที่เปล่า
ค่ะ ค่ะ
1 ไร่มีนะครับ1 ไร่มีแต่เดี๋ยวค่อยถามข้อมูลกันแล้วกันเดี๋ยวเดินดูกันก่อนแล้วกัน
ค่ะ
คุณเตยเดี๋ยวเดินชมไปรอบๆกันหน่อยแล้วกันนะครับแถวนี้นี่อู่ทองนี่น้ำท่วมไหมครับตรงนี้
ตรงนี้น้ำไม่ท่วมค่ะพี่บอย
ประวัติน้ำท่วมไม่มี
ไม่มีค่ะ
แล้วแถวเนี้ยฮะ ของกินของใช้นี่เขาเรียกว่าของเราเนี่ยมันพิเศษใช่ไหมมันอยู่ใกล้สี่เลนเลย
ติดเลยค่ะ
ติดสี่เลนท่านผู้ชมนี่
ใช่ค่ะ
ใครเห็นรถวิ่งมั่งครับใครเห็นฝากพิมพ์มาหน่อยเห็นรถวิ่งไหมครับ
ค่ะ
เห็นเสาไฟแรงสูงไหมใครเห็นพิมพ์มาหน่อยนะครับอู่ทองสุพรรณนะพื้นที่ไร่ครึ่งนะครับขายหมดเลยทั้งบ้านทั้งที่เนี่ย 3.99 ล้านเนี่ยรถวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ น้ำประปามีไหมครับคุณเตย
ที่นี่เป็นประปาภูมิภาคค่ะพี่บอยแล้วก็ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไฟฟ้ามีประปาภูมิภาคอ้าว
ค่ะ บ้านใช้ไฟเปิดแอร์ได้เลยค่ะพี่บอย
พร้อมอยู่เลยโฉนดก็พร้อมโอนเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วสวยๆอย่างเงี้ยคุณเตยครับ วางจองวางมัดจำกันเท่าไหร่
ค่ะวางเพียง100,000 บาทค่ะพี่บอยโฉนดทะเบียนบ้านพร้อมโอนค่ะไปวางวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปโอนได้ที่กรมที่ดินแล้วค่ะ
สัญญาณมือถือชัดเจน
ค่ะ
แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตสายเขาเรียกว่าสายไฟเบอร์นี่มีใช่ไหมครับ
มีค่ะพี่บอย
ผ่านหมดเลย
ค่ะ
แล้วประปาเมื่อกี้คุณเตยบอกว่าภูมิภาคด้วย
เป็นของภูมิภาคด้วยค่ะ
ประปาภูมิภาคไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ ตรงนี้นี่ไม้เขาเรียกว่าไม้สักทองนี่ปลวกไม่กินใช่ไหมครับ
ไม่กินค่ะพี่บอยเราติดสายน้ำยากำจัดปลวกค่ะ
FC ถามห่างจากชุมชนกี่กิโลมันก็อยู่ในชุมชนเลยชุมชนล้อมทั้งหมดเลยคุณเตยตรงนี้มันอยู่ใกล้กับวัดอะไรบ้างหรือโรงเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นถนนสี่เลนเส้น333อยู่ตรงกมที่9ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะพิมพ์คำว่าบ้านสวนอารยคีรีก็จะขึ้นเลยค่ะ
เอาอย่างนั้นขอเบอร์ดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
โทรหามาแล้วถามว่าอยู่ตรงไหนเอาง่ายๆเลยห่างจากอู่ทองนี่9 กิโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันนึกเรียกว่ากมที่9แล้วห่างจากกรุงเทพนี่ไกลไหมครับ
ค่ะ ถ้าจากเซ็นทรัลเวสเกต120กิโลค่ะพี่บอย
ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต
ค่ะ
100เท่าไหร่นะฮะ
120กิโลค่ะ
ก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ
เบอร์คุณเตยเนี่ยถ้าเกิดคุณสนใจเนี่ยโอ้โหคนชมกันมากมายเลยให้โทรมาเบอร์อะไรนะ
ค่ะเบอร์ของเตยนะคะ088-568-9999ค่ะ94ตัวค่ะ
ท่านผู้ชมรบกวนท่านผู้ชมวานท่านผู้ชมหน่อยเดี๋ยวจะถามเบอร์คุณเตยอีกรอบหนึ่งช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับลมแรงมากๆนะครับ ขออีกเที่ยวหนึ่งคุณเตยเบอร์อะไรนะฮะ
ค่ะ088-568-94ตัวค่ะ9999
ช่วยกันพิมพ์หน่อยท่านผู้ชม โอ้โหลมแรงมากๆนะครับเดี๋ยวจะถามให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับคุณเตยแล้วอย่างเงี้ยรู้แล้วว่ามันไม่ไกลชุมชนแล้วอย่างเงี้ยโรงพยาบาลเนี่ยเวลาคนมาอยู่เจ็บป่วยนี่ไปหาโรงพยาบาลที่ไหนครับ
โรงพยาบาลนะคะอยู่ในตลาดอู่ทองค่ะก็9 กิโลค่ะมีโรงพยาบาลเอกชน2แห่งโรงพยาบาลรัฐ1แห่งค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ชมได้หมดนี่เลยนะฮะเดี๋ยวขอหมุนตัวก่อนจะได้ดูวิวหลายๆวิวนะครับนี่ท่านผู้ชมวิวนี้สวยไหมนะครับบ่อน้ำอยู่ในที่เราลงหมดเลยนะครับมีรั้วให้นะครับรั้วให้3ด้านด้านหลังเป็นร่องน้ำนะครับ0885689999 ถูกต้องแล้วครับฤดูน้ำหลากน้ำไม่ท่วมนะครับเพราะถมหมดแล้วถมเท่าถนน4เลนเลยนะครับฟังไม่ผิดนะครับถมเท่าถนน4เลนเลยถ้าน้ำตรงนี้ท่วม ข้างบนถนนต้องท่วมด้วยสบายใจได้นี่หมุนดูตัวมุมนี้ก่อนนี่ ข้างในนี่มีปลาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วดูเพื่อนบ้านนี่เห็นไหมท่านผู้ชมมาปลูกบ้านกันหมดแล้วนะครับ อยู่ได้จริงนะครับไม่ได้อยู่คอนเทนต์นะครับอยู่ได้สบายใจเลย2ห้องนอนใช่ไหมคุณเตยฮะ
2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างเขาเรียกว่าไปดูด้านนู้นกันดีกว่านะครับอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมาทำข้างล่างได้นะครับมาก่อปูนมาอะไรได้ข้างล่างได้หมดเลยเนี่ยเรียกทรงไทยประยุกต์สไตล์รีสอร์ทนะครับเหมือนที่เขาแต่งเขาเรียกอะไรนะไปถ่ายรูปงานแต่งกันอ่ะ คุณเตยแล้วอย่างเงี้ยบ้านหลังเนี้ยถ้าคนสนใจเนี่ยมาชมวันไหนได้บ้าง
มาได้ทุกวันเลยค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลย
ค่ะ
มาได้ทุกวันเลย ใครจะลองโทรมาก็ได้นะครับอยากรู้ว่าสัญญาณชัดไหมนะครับเบอร์คุณเตยที่ถามเมื่อกี้นะฮะมาได้ตลอดนะครับลองโทรได้ 3.99 ล้านได้ทั้งหมดนะครับ 3.99 ล้านเดี๋ยวขอดูมุมนี้หน่อยครับคุณเตยนี่จะให้ดูหลายๆมุมนะครับดูมุมไหนก็สวยหมดเลยนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงนะครับแล้วครัวทำตรงไหนคุณเตย
ครัวต่อเติมด้านล่างค่ะทางเรายังไม่ได้ทำครัวไว้ให้นะคะ
ส่วนใหญ่บ้านทรงไทยเนี่ยเขาจะทำครัวด้านล่างหรือครัวนอกกันไว้นะครับข้างล่างเนี่ยมาต่อเติมได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับมีพื้นที่ว่างๆเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่อ๋อ FC ถามอู่ทองสุพรรณนะครับอู่ทองสุพรรณ คุณเตยได้อย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวนำมามุมนี้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมขอดูมุมนี้ บ้านเลขที่168เดี๋ยวขอดูมุมนี้นิดนึงนี่สวยไหมท่านผู้ชม จะถามคุณเตยเมื่อกี้ค้างไว้ไม้ล้อมที่ให้นี่ต้นอะไรบ้าง
มีต้นจิกน้ำต้นหมักเม่าค่ะในแปลงหลักๆจะเป็นต้นหมักเม่าซะส่วนใหญ่
จิกน้ำ
ใช่ค่ะแล้วก็มีต้นพุดมาลัยประมาณเนี้ยค่ะ
ผมเห็นหลายต้นที่สวยๆเลยนี่อย่างนี้ต้นอะไรครับ
ค่ะ ต้นหมักเม่าค่ะ
นี่ท่านผู้ชมหมักเม่า ต้นหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับนี่สวยไหมฮะแล้วเขาปูหญ้าจัดสวนไว้ให้หมดแล้วนี่ดูมุมนี้นี่อย่างสวยเลยนะครับอย่างสวยไหมท่านผู้ชมถ้าสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อย ไปมุมไหนก็ถือว่าได้บรรยากาศทั้งนั้นเลยนะครับมีแปลงเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม คุณเตย FC ถามที่เปล่านี่มีพื้นที่เท่าไหร่บ้าง
มี1ไร่ค่ะ
1 ไร่
ค่ะแล้วก็เป็นไร่2งานค่ะ
ไร่ก็
ไร่เอ้ยไร่3งานค่ะ
ไร่ครึ่งกว่าๆแล้วกัน
ใช่ค่ะ
1 ไร่นี่หรือได้ครึ่งนี้ทำอะไรไว้ให้บ้างครับ
ตอนนี้เนื้อที่1ไร่นะคะจะเป็นที่ดินเปล่าค่ะ แต่ว่าถมให้เสมอถนน4เลนเลยค่ะลูกค้าอยากจะได้ option อะไรเดี๋ยวก็มาคุยกันหน้างานได้ค่ะ
นัดมาชมก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเห็นรถวิ่งไหมครับเนี่ยติด4 เลนเลย เส้น333นะครับทางขวาไปกรุงเทพทางซ้ายเนี่ยไปทางด่านช้างออกชัยนาทได้ขึ้นนครสวรรค์ได้นะครับนี่บรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับเสาไฟแรงสูงไม่ต้องกลัวเต็มไปหมดนะครับประปามีเพื่อนบ้านมี ไฟฟ้าครบครันนะครับแปลงนี้ไร่ครึ่งท่านผู้ชมไร่ครึ่งนะครับไร่ครึ่งขายอยู่แค่ 3.99 ล้านเท่านั้นคุณเตยเมื่อกี้ FC เนี่ยเขาบ่นเขาจดเบอร์ก็ไม่ทันเดี๋ยวจะขอให้นะแล้วฝากพิมพ์มาหน่อยนะครับทุกแอปทุกสีฝากพิมพ์มาหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
เบอร์คุณเตยนี่อะไรนะขอช้าๆนิดนึงลมมันแรงครับ
ค่ะ 088 568 94 ตัวค่ะ9999ค่ะ
นี่แอปสีดำคนชม1,000 คนพอดีเลยนะครับมาตอนตรงนี้ 1,000 กว่าคนแล้วนะครับ
ค่ะ
จดทันไหมท่านผู้ชมนะครับคุณเตยยังไม่ได้เอาป้ายมานะครับสามตัวแรกก่อนครับคุณเตยครับ
ค่ะ088ค่ะ
088ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยทุกแอปทุกสีเลย088
ค่ะ ค่ะ เอาบนหรือล่างค่ะ 568ค่ะ
088 568
ค่ะ94ตัวค่ะ9999
ทันไหมท่านผู้ชม068
88ค่ะพี่บอย
อีกเที่ยวหนึ่งคุณเตยฮะ
088
088
568
568
ค่ะ94ตัวค่ะ
เลข9 4ตัวทันนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะถามให้เรื่อยๆนะครับเป็นบ้านสไตล์นี้เลยนะครับโอ้พิมพ์กันมาเยอะเลยนะครับ088 568 9999ขอบคุณมากๆเลยนะครับจะโทรมาตอนนี้เลยก็ได้คนชมกันเต็มไปหมดที่ดินเปล่าคุณเตยฮะ1ไร่เท่าไหร่
ค่ะราคา1ไร่1,590,000 บาทค่ะ
อยู่แปลงใกล้ๆนี้กันนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ในโครงการเดียวกันค่ะ
1แต่อยู่อีกมุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
1 ล้านเท่าไหร่นะครับ
1,590,000 บาทค่ะ
1.59 ล้าน
ค่ะ
พร้อมค่าโอน
ฟรีค่าภาษีค่าโอนค่ะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ
รั้วมีให้ไหมครับ
มีรั้วคาวบอยให้ค่ะพี่บอย
มีบ่อน้ำไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะเป็นที่ดินเปล่าเลยก็คือสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบบ่อค่ะ
แต่ถ้าอยากได้บ่อก็คือแปลง1ไร่3งาน
ใช่ค่ะ
ลองโทรมาคุยได้เบอร์เดียวครอบจักรวาลเลยคุณเตยเดี๋ยวขอดูหลายๆมุมนิดนึงครับผมพยายามจะดูให้หลากหลายนิดนึงนะครับนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้นี่เป็น step ต่ำๆนะท่านผู้ชมเขาเล่น step ไว้ให้นี่เห็นภูเขาไหมข้างหลังฝนมันตก ไม่งั้นน่าจะเห็นภูเขาชัดเจนเลยนะครับอู่ทองสุพรรณนะท่านผู้ชมอู่ทองสุพรรณได้อย่างนี้เลยนะครับได้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับยังไงเนี่ยผมเชื่อได้ว่าบ้านเนี่ยหลังเนี้ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของหลายๆท่านแน่ คุณเตยผมถามซ้ำนิดนึง
ค่ะ
บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านมาสร้างในพื้นที่เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะครับมาสร้างในพื้นที่นะครับข้างบนก็มีฝ้านะครับผนังก็กู่2ชั้นนะครับแล้วก็อยู่ได้จริงนะครับอยู่ได้อย่างมีความสุขเสาที่เห็นนั่นน่ะคือเสาไม้แท้ๆเลยนะครับไม้สักแท้ๆเลยนะครับลองดูแล้วกันมาต่อเติมมาผูกเปมาทำอะไรได้เยอะเลยเนี่ยแล้วอย่างที่บอกต้นไม้ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยอยู่ในพื้นที่เราทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปลวกไม่มีปัญหาครับส่วนใหญ่ปลวกไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับลองมาดูแล้วกันไม้สักทองส่วนใหญ่ผมได้ข้อมูลมาปลวกจะค่อนข้างไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ
เราเทบนคานบนปูนด้วยค่ะพี่บอยแล้วเราก็ติดไอ้ท่อกำจัดปลวกไว้แล้วด้วย
ระบบกำจัดปลวก
ใช่ค่ะ
เราทำไว้แล้ว
ค่ะ
แสดงว่าสบายใจได้อีกนะครับห่างจากอู่ทอง9กิโลท่านผู้ชมถูกแล้วห่างจากกรุงเทพ100กว่ากิโลนิดๆคุณเตยเดี๋ยวเดินเลาะกันไปอีกเรื่อยๆคุณเตยอยู่ข้างบนนั่นแหละครับนี่ผมอยู่ step นี้เห็นไหม มันจะอยู่เป็น step step เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มองลงมานี่เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำ นี่ให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกคนบางทีผมไม่ได้ตอบคำถามนะให้โทรหาคุณเตยเอาแล้วกันนะครับโทรหาเบอร์ที่ผมถามอยู่บ่อยๆนะครับ แถวเนี้ยผมคุณเตยผมถามอีกรอบนึง ตอนนี้น้ำไม่ท่วมเนี่ยมันมีโอกาสน้ำจะท่วมอนาคตไหม
ที่ผ่านมาค่ะพี่บอยน้ำไม่เคยท่วมเลยค่ะก็เพราะว่าก่อนที่เตยจะซื้อที่อะค่ะเตยก็เช็คประวัติแต่ว่าในอนาคตอะค่ะเตยก็ตอบไม่ได้อันเนี้ยเตยก็พูดตรงๆนะคะเพราะว่าอย่างกับเช่นตรงเนี้ยเป็นที่นาคนก็อาจจะกลัวในเรื่องของน้ำท่วมแต่ว่าเราอะค่ะก็ถมเสมอถนนเลยค่ะพี่แล้วโครงการเนี้ยค่ะในบางส่วนเตยค่อยๆทำไปเสร็จเนี่ยก็ชนปีแล้วปีที่แล้วก็เจอฝนใหญ่ซึ่งหนักมากในหลายๆพื้นที่ท่วมกันแต่ตรงนี้ก็ไม่ท่วมค่ะ
สบายใจได้ชื่อโครงการอะไรนะครับ
ค่ะ โครงการอารยคีรีค่ะ
อยู่อู่ทองสุพรรณนั่นนะครับ ไปโอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับไปคุยกันเรื่อยๆทั้งหมดนี่ไร่ครึ่งขายอยู่ 3.99 ล้านนะท่านผู้ชมไร่ครึ่ง 3.99 ล้านไม้ล้อมไม้เขาเรียกว่าเต็มพื้นที่แล้วกันไม้ประดับเต็มพื้นที่เลยนะครับแล้วก็อยู่ได้จริงนะครับไม่ได้อยู่คอนเทนต์นะครับใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆเลยแล้วข้างล่างเนี่ยถ้าใครจะมาต่อเติมเนี่ย ทำให้ก่อปูนก็ได้อะเรียกง่ายๆเลยนะครึ่งตึกครึ่งปูนนะครับทรงไทย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าทรงไทยประยุกต์สไตล์รีสอร์ทเดี๋ยวผมขึ้นไปดูกับคุณเตยไปมุมข้างหน้ากันหน่อยนะครับไปดูถนนกันหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ท่านผู้ชม
หน้าบ้านหันไปทิศเหนือนะคะ
อันไหนคือหน้าบ้าน
ทางนี้ค่ะเราหันหน้าไปทางบ่อไปทางทิศเหนือค่ะ
อ๋อเอาง่ายๆเลยว่าหน้าบ้านเราเนี่ยหันไปทางทิศเหนือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณเตยขอรบกวนหน่อยดิฮะลองเดินไปตรงเสาหน่อยดิครับตรงเสาสักต้นหนึ่งเสามี12ต้นนะท่านผู้ชมนี่ผมจะเทียบสัดส่วนให้ว่าเสาไม้นะมันใหญ่เท่ากับตัวคุณเตยเลยนะครับเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกอย่างนี้ เดี๋ยวมาหลอกตาไงท่านผู้ชมคิดว่าเท่าแค่เขาเรียกไงนะเสาต้นเท่าขาไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นเท่าคนนะครับแข็งแรงมากนะครับเนี่ยหนึ่งคนโอบบางทียังไม่หมดเลยนะครับ
แอบตกใจว่าตัวเองตัวใหญ่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะเสาไม้มันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับคุณเตย
ค่ะ ค่ะต้นใหญ่มากเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไป แล้วมันเป็นไม้สักด้วยไงมันเลยมีคุณค่าของมันนั่นนะครับทั้งหมด700กว่าคนขอบคุณมากนะครับพื้นที่ไร่ครึ่งนะท่านผู้ชมไร่ครึ่งได้อย่างนี้เลย
ค่ะ
ไร่ครึ่งหมดนี่ขายอยู่ 3.99 ล้านแล้วที่บอกกันนะว่านู่นเพื่อนบ้านก็ซื้อที่เปล่ามาสร้างกันแล้วเนี่ย เขาสร้างกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นสบายใจได้เพื่อนบ้านนะครับ มองหลังคุณเตยใครเห็นภูเขาบ้างมีภูเขาอยู่นะครับแต่ฝนมันตกลมมันแรงฝนมันตกเพราะฉะนั้นอาจจะมองไม่ชัดนิดนึงแต่ภูเขารอบด้านทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูมุมนี้คุณเตยอาจจะพยายามดูได้หลายมุม
มุมนี้คือเป็นทิศตะวันตกค่ะเราก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะให้ร่มเงาแก่บ้าน
กองแสง
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยก็สบายแล้วฮะตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีแสงมั่งก็เป็นตรงนี้เราก็เอาต้นไม้เนี่ยมาบังแสงไว้ให้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้สวยงามมากท่านผู้ชมมีหลังเดียวนะมีหลังเดียวที่เหลือที่เปล่านะครับ1ไร่ 1.59 ล้านอันนี้เงินคุณเตยเขาถามนะครับว่า ถ้าจะกู้ธนาคารได้ไหม
ผู้ธนาคารอยู่ที่เครดิตของลูกค้าค่ะ
แล้วทางโครงการช่วยประสานให้ไหมครับ
อ๋อเราขายเงินสดค่ะพี่บอย
เราขายเงินสดแต่ที่ถ้าคนจะกู้เนี่ยอย่างน้อยก็มาคุยกับเราก่อนเราอาจจะให้คำแนะนำท่านก็ลองไปกู้เองดูได้เลยตรงนั้น
ใช่ค่ะ
คุณเตยเดี๋ยวขอดูมุมนี้หน่อยนี่หลายมุมขอบคุณทุกคนมากโอ้โหคนเข้ามาชมกันเต็มไปหมดเลยนะครับ600-708 คนนี่ไม่หนีไปไหนเลยนะครับคุณเตยแล้วถนนออกทางไหนฮะ เดี๋ยวตามคุณเตยมาลมแรงมากนะครับอู่ทองสุพรรณนะท่านผู้ชม หมดที่เห็นเนี่ย 3.99 ล้าน
มากับฝนด้วยค่ะ แล้วฝนก็ไม่ลงนะคะ
<laughs> จอง 100,000 เท่านั้น นี่ใช่ไหมครับคุณเตยออกถนนเขาเรียกว่า4เลนเลย
ใช่ค่ะที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นไม้ในโครงการนะคะ
เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เขาปลูกต้นไม้ไว้ให้ในโครงการแล้วท่านผู้ชม
ใช่
ตลอดแนวเลยนู่น1ไร่อยู่ข้างหลังนู่นนะครับจะเอา1ไร่ก็มี1ไร่กว่าก็มีที่เปล่าโทรมาคุยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ทั้งหมด บันไดขึ้นทางไหนครับ
อยู่ทางนี้ค่ะ
นี่ อย่างสวยเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณเตยขอเบอร์อีกท่านผู้ชมนี่ขอแต่เบอร์นะฮะแต่ทีเนี้ยลมมันแรงเขาเลยจดกันไม่ทันเอา3ตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ 088ค่ะ568 9999ค่ะ
ทันไหมท่านผู้ชมนะครับขอแล้วก็ลองโทรมาคุยดูแล้วกันนะครับ0
8
8
8
8
568ค่ะ
5 6 8
ค่ะ94ตัวค่ะ 9999
เลข 9 9 9เลข9 4ตัวพูดง่ายๆลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูมุมนี้หน่อยฮะอยากดูให้ทั่วเลยนะครับนี่เขามีรั้วรอบขอบชิดให้แล้วโอ้โหสวยมากเมื่อ
ค่ะ ค่ะ ด้านหน้าปลูกต้นแก้วเจ้าจอมไว้ให้นะคะ3ต้นเลยค่ะ
แก้วเจ้าจอม
ใช่ค่ะ
ต้นที่อยู่หลังคุณเตยอะนะ
ค่ะ
ต้นนี้ราคาไม่ใช่ถูกๆนะท่านผู้ชม ราคาเท่าไหร่โอ้โห FC ลองอ่านดูดิฮะคอมเมนต์ทางแอปสีดำเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
3.99 ล้านท่านผู้ชม 3.99 ล้านใครเห็นใครได้ยินก็ฝากพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับคนข้างหลังมาจะได้เห็นข้อมูลด้วยนะครับนี่ทรงไทยประยุกต์ คุณเตยเดี๋ยวขอดูนิดนึงเดินไปเรื่อยๆก่อนนี่ลงจากลาดยางเข้าสู่ที่เราเลยนะจากลาดยางลงมาเลยเส้น333อู่ทองสุพรรณบุรีนะครับกมที่9กมที่9ทั้งหมดนี่ผมพยายามจะให้ดูหลายๆมุมนะนี่ข้างบนเป็นกระเบื้องนะครับ นี่สวยใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นภูเขาไหมเดี๋ยวผมถามลองของกันก่อน มองไปสุดสายตาใครเห็นภูเขาฝากพิมพ์มาหน่อยผมไม่รู้ว่ามองเห็นไหมนะครับภูเขาจริงๆเนี่ยรอบด้านนะรอบด้านเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าฝนมันตกนะครับมันอาจจะมองไม่ชัดนิดนึงนะครับ แต่อยู่ที่นี่สบายเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเดินกันไปอีกนิดเดียวครับคุณเตยจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับจะเอาที่เปล่าก็ได้นะครับขอบคุณมากที่ทุกคนที่พิมพ์มานะครับในโครงการนี้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมมีเสาไฟเขามีไฟถนนให้แล้วโซลาร์เซลล์นะครับ มีประปาภูมิภาคด้วยแล้วออกไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปอำเภอด่านช้างไปอุทัยธานีเลี้ยวขวาไปกรุงเทพ เดี๋ยวคุณเตยขออนุญาตมุมนี้นิดนึงนี่ ท่านผู้ชมมุมนี้ก็สวยมุมออกมาบนถนนเลยนะครับอยู่ได้สบายๆนะครับ คุณเตยเดี๋ยวเราจะส่งท้ายท่านผู้ชมกันนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมบอกว่าเบอร์เนี่ยบอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็จดไม่ทันเลย 088 นะผมจำได้แล้ว 088 ท่านผู้ชมพิมพ์มาเดี๋ยวผมจะลงไลน์แล้วก็จะได้โทรกันมาเลยจอง 100,000 บาทเท่านั้นนะครับมีหลังเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับนัดชมได้ทุกวันนะครับโทรได้ตลอดเวลา 088 แล้วก็อะไรนะคุณเตย
568ค่ะ
088 และ 568
94ตัวค่ะ
9999 ทันนะท่านผู้ชม 088 568 9999 กับคุณเตยโครงการอะไรนะครับ
โครงการอารยคีรีค่ะ
รีบโทรมาแล้วกันนะครับถ้า 1 ไร่กว่าเนี่ยก็มีจัดสวนให้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าคือเราถมเอาไว้แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็มาคุยกันหน้างานได้ค่ะ
นัดประชมกันแล้วกันครับหมดแล้วหมดเลยแล้วกันขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับคนเข้ามาติดตามชมกันเต็มเลยขอบคุณทั้ง
ค่ะ
3,600 ดวงใจที่กดมาให้แล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยแล้วกันนะครับยังไงก็ลองโทรมาแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเตยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ